ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับปลั๊กอิน Kontakt ซึ่งมีสมาชิกใน YouTube นะครับ สอบถามมาเยอะนะครับ ว่าเวลาโหลด library ออกมาแล้วนะครับ มันเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกหาไม่เจอใน คิวเบส บ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ library ที่ผมได้แจกในช่องนะครับ ที่เป็น library พวกเหมาะกับเพลงแนวอีสานอีสานหมอลำ มีคนโหลดไปแล้วบางคนก็บอกว่าหาไม่เจอใน คิวเบส บ้างเล่นไม่ได้บ้างนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ก็คือ library ตัวนั้นนะครับ มันจะเป็น library สำหรับ Kontakt ปลั๊กอิน Kontakt นะครับ มันก็เปรียบเหมือนอเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ ถ้าไม่มีแผ่น ซี ดี นะครับ มันก็เล่นไม่ได้ ซึ่งแผ่น ซี ดี ก็จะเปรียบเหมือนกับ library นะครับ เมื่อเราเอา library มาใส่ไว้ในเครื่องเล่น ซี ดี ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดเล่น มันก็จะมีเสียง library ที่ผมแจกไปนะครับ มันก็ต้องมาเล่นกับโปรแกรม Kontakt นะครับ ถ้าเราไม่ลงโปรแกรม Kontakt ไว้ในเครื่องนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะ ไม่สามารถจะนำเข้าไปในโปรแกรม คิวเบส ได้นะครับ ซึ่งปลั๊กอิน Kontakt นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะสามารถเล่นได้ทั้งแบบ Stand Alone ครับ ก็คือเล่นได้ด้วยตัวของมันเอง โดยไม่ต้องไปเปิดในโปรแกรมทำเพลงก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น Second Party นะครับ ในโปรแกรม คิวเบส เรา add library แล้วก็เปิดใน คิวเบส ได้นะครับ ผมจะมาสาธิตนะครับ ผมจะยังไม่เข้าโปรแกรมทำเพลงนะครับ ผมจะเปิดขึ้นมามันสามารถเล่นได้ด้วยตัวของมันเองเลยนะครับ ก็คือแบบนี้เขาจะเรียกว่าแบบ stand alone นะครับสำหรับ library ที่ผมแจกไปในช่องนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ บางคนบอกว่าโหลดมาแล้วต้องลงไหม โหลดมาแล้วต้องทำยังไงต่อ เราโหลดมาแล้วเราก็หาที่เก็บ library ที่เป็นของ Kontakt เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราไม่ต้องลงนะครับ สมมุติว่าเราเราโหลด library มาจากเน็ตจากอะไรนะครับ แจกฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเราโหลดมาเสร็จนะครับ เราก็หาที่เก็บให้มันนะครับ ไว้ได้ดีได้ซีก็แล้วแต่นะครับ ว่าใครจะเก็บไว้ไหน เวลาเรียกใช้นะครับ มันก็มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือถ้าเรา add library นะครับ เข้าไป ถ้าไอตัว library ตัวไหนที่เขาทำเป็นรูปมานะครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับสำหรับ library ตัวไหนที่ไม่ได้ทำเป็นหน้าปกรูปอย่างนี้มานะครับ เราก็สามารถเปิดผ่านตัวนี้นะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปหาตรงที่เราเก็บไว้นะครับ สมมติว่าตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ library ที่เป็นเครื่องอีสานเหมาะสำหรับเพลงอีสานตัวนั้นนะครับ ที่ผมแจก ผมก็มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้ครับ sample Kontakt อยู่ที่ ไดรฟ์ D นะครับ เรามาที่ไฟล์แล้วก็มาที่ ไดรฟ์ D นะครับ ตามโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะครับ ผมก็มาคลิกตรงนี้มันจะโชว์ขึ้นมานะครับเนี่ยครับถ้าผมไปคลิกโฟลเดอร์อื่นมันจะไม่โชว์ข้างล่าง ตรงนี้นะครับ ผมเปิด Sample Kontakt ผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกลากมาใส่ฝั่งนี้นะครับหรือดับเบิลคลิกก็ได้ ถ้ามาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับแล้วก็กดเลือกเอาเครื่องดนตรีว่าเอาชิ้นไหนอะไรยังไง สมมติว่าผมเลือกแคนนะครับ ผมก็ ใช้ มิดี้คีย์บอร์ดผมนะครับในการสั่งงานให้มันเล่นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ เนี่ย ปลั๊กอิน Kontakt นะครับ มันจะไม่มีเสียงของในตัวของมันนะครับมันต้องมี library ก็เหมือนแผ่น ซี ดี ใส่เข้าไปให้มันนะครับ ตัว library ก็เหมือนแผ่น ซี ดี นะครับตอนนี้เราก็เอาแผ่น ซี ดี ยัดเข้าไปในตัว Kontakt นะครับ แล้วเราก็กดเล่นนะครับ มันก็จะมีเสียงนะครับถ้าหมดสมมุติว่าเราไม่เอาแผ่น ซี ดี นี้ใส่นะครับผมปิดออกไปมันกดมันก็ไม่มีเสียงครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับมีคนสอบถามมาเยอะมากนะครับโหลดมาแล้วใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับท่านต้อง กลับไปทำความเข้าใจกับ ปลั๊กอิน Kontakt ก่อนนะครับ มันก็ทำงานเหมือนข้างต้นที่ผมบอกนะครับ library ที่ผมมีอยู่นะครับ ตัวที่มันโชว์ภาพหน้าปกตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปที่ไฟล์นะครับเราก็มาคลิกเอา ตรงข้างหน้า library ตัวนี้นะครับ สำหรับ library ที่ไม่มีหน้าปกแล้วก็มาคลิกตรงไฟล์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิต library ที่ผมทำขึ้นมานะครับที่เป็นพิณผมก็เนี่ยครับ ผมก็เซฟไว้ที่ได้ดี นะครับตัวนี้ ที่เป็นพิณโปร่งของผมทำนะครับมันไม่มีภาพหน้าปกตรงนั้นนะครับเราก็มาเปิดที่ไฟล์ ครับแล้วก็ดับเบิลคลิก หรือว่าลากเข้ามาก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับผมก็ใส่แผ่น ซี ดี ให้มันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น library พิณโปร่งที่ผมทำขึ้นมาที่ผมจัดจำหน่ายอยู่นะครับ มันไม่มีภาพหน้าปกนะครับผมก็ลากเข้ามา ใส่แล้วก็เล่นนะครับ สรุปนะครับ library ที่เราโหลดมานะครับ จากเน็ตจากไหนก็แล้วแต่นะครับ เราไม่ต้อง install นะครับ library เราหาที่เก็บไว้นะครับได้ดีหรือตรงไหนนะครับแล้วเก็บไว้ตรงนั้นพอเราจะเรียกใช้งานแล้วก็มาที่ไฟล์นะครับ ถ้ามันไม่โชว์ รูปตรงนี้นะครับ ก็มาที่ไฟล์แล้วก็ไปเอา ตรงที่เราเก็บไว้นะครับ คลิกลากมาใส่หรือดับเบิลคลิกมาใส่ตรงนี้ นะครับ มันก็สามารถเล่นได้ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดในตัว คิวเบส นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ คิวเบส ครับ เรามาดูที่โปรแกรม คิวเบส นะครับ ในการเรียกใช้งาน ปลั๊กอิน Kontakt นะครับ แล้วก็ insert instrument นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ add instrument track add ขึ้นมาแล้วก็เลือกนะครับ instrument เราจะเลือกตัวไหนนะครับ อ่าเราจะเลือก Kontakt ใช่ไหมครับ เราก็มาคลิก เอา Kontakt ตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือกที่ Kontakt แล้วก็ add ขึ้นมานะครับ พอเราได้แท็ก ของ Kontakt ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็มาเลือกชิ้นดนตรีนะครับ เราเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาหน้าตัว ปลั๊กอิน Kontakt นะครับ ทีนี้เราก็ไปเลือก library ที่เราต้องการนะครับ เอามาไว้ ฝั่งนี้นะครับ เพื่อจะได้ใช้งานต่อไปนะครับ สมมุติว่าผมจะไปเลือก พิณที่เป็นของผมนะครับ ผมก็มาที่ไดดีแล้วก็โฟลเดอร์ที่ผมเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ก็สามารถเล่นในตัวนี้หรือตัวที่เป็นเครื่องดนตรีอีสานนะครับ ผมก็เก็บไว้ที่ ตัวนี้นะครับ Sample Kontakt ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมก็ปิด ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้เข้ามาแทน ตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนแผ่นซีดีนะครับ เข้ามานะครับ ผมจะเปรียบเหมือน Kontakt เป็นเหมือนเครื่องเล่นซีดีนะครับ ตัว library ก็คือ แผ่นซีดีนะครับ ส่วนตัวโปรแกรมนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงรถยนต์แล้วกันนะครับ เข้าใจง่ายๆตามนี้นะครับ มีแต่ library ไม่มีเครื่องเล่นซีดีมันก็ไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ สมมติว่าผมเอา อันนี้แล้วกันนะครับ อ่ามันก็ใช้งานได้ครับ ก็ไม่ยากครับแค่นี้ครับ ก่อนที่เราจะโหลด library มานะครับ เราต้องมีโปรแกรม Kontakt ก่อนนะครับ อ่า มันถึงจะใช้งานได้สำหรับใครที่โหลดไปแล้วบอกว่าหาไม่เจอใน คิวเบส เล่นไม่ได้บ้าง ท่านต้องไปลงปลั๊กอิน Kontakt ก่อนนะครับ การทำงานของ Kontakt ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับว่า Kontakt มันทำงานอย่างนี้นะ เราต้องเข้าใจนะครับ การทำงานของปลั๊กอินนะครับ เราถึงจะใช้งานมันได้อย่างสะดวกราบรื่น แต่วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูว่าผมจะนำอะไรมาแนะนำอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ